ยังคงมีความพยายามลักลอบนำเข้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นี้จับยาบ้าได้กว่า
ปัญหายาเสพติด เป็นมหันตภัยร้าย ที่คุกคามสังคมไทยมาอย่างยาวนาน
แปดล้านเม็ดมูลค่ากว่าสองร้อยล้านบาท
และทั่วโลกได้ให้ความสำคัญ ร่วมกันยกระดับการต่อสู้กับยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพ โดยต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย
ยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่รัฐบาลเนี่ยเราให้คำมั่นว่าจะเป็นวาระแห่งชาติ โดยที่ตัวผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีจะนั่งที่หัวโต๊ะและเป็นประธานในการทำให้ปัญหาเหล่านี้ลดน้อยลงไปแล้วก็หมดไป
รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและเร่งด่วนตามแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้เริ่มปฏิบัติการควิกวินเน้นการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนจับกุมและยึดทรัพย์ผู้ค้าจัดการเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องและเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อลดความรุนแรงจากปัญหาจิตเวชจากยาเสพติด การประชุมคณะกรรมการปปส โดยมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นประธานการประชุม ได้มีมติกำหนดพื้นที่เร่งด่วนสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนเพิ่มเติมอีก สิบ จังหวัด ยี่สิบแปด อำเภอ และได้กำหนดแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน สาม เดือนและได้มีการตั้งคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือครส โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานซึ่งได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของเป้าหมายในการปฏิบัติการ เร่งรัดแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใน เก้าสิบ วันคือการสร้างความปลอดภัยความเชื่อมั่นและความพึงพอใจให้เกิดกับประชาชน ภารกิจดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของชาติให้เป็นรูปธรรม และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน สำนักงานปปส กระทรวงยุติธรรมและมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสินได้จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลและองค์กร ผู้ปฏิบัติงานที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งเชิดชูเกียรติผู้เสียสละและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติงานที่ได้รับบาดเจ็บให้เป็นที่ประจักษ์แห่งเกียรติคุณ โดยในปีนี้ได้พิจารณาคัดเลือกบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ดังนี้ ผู้ได้รับเงินสนับสนุนจากมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสินทั้งหมด ห้า ราย โล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรยอดเยี่ยมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งหมด หก ราย โล่ประกาศเกียรติคุณระดับดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบ่งเป็น หก ด้านตามมาตรการการแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ราย โดยมีโล่ที่มอบให้กับผู้มีชื่อเสียงและสร้างแรงบันดาลใจและสื่อที่สร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพเกิดประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสังคมไทยจำนวน หก ราย ได้แก่ นายธินกรศรีสวัสดิ์หรือรถถังจิตเมืองนนท์นักมวยไทยระดับหัวแถวของโลกที่สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับคนไทย นายภาคภูมิเดชหัสดินนักเทคนิคการแพทย์เจ้าของเพจหมอแลบแพนด้า ผู้สร้างสรรค์เนื้อหาให้ความรู้ด้านสุขภาพและพิษภัยของยาเสพติดให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่สังคม นางสาวเบญญาภาจันใจหรือขิมเบญญาสาวมากความสามารถเป็นกระบอกเสียงที่ช่วยเตือนถึงพิษภัยของยาเสพติด รายการข่าวสามมิติรายการข่าวคุณภาพที่นำเสนอข้อมูลให้สังคมเข้าใจถึงสภาพปัญหายาเสพติด
เราเริ่มที่ปัญหายาเสพติดตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้ากวาดล้าง
และนโยบายของรัฐบาล สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส สื่อสาธารณะที่คุณค่ายึดโยงกับประชาชน
ปราบโดยได้ยิงประทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
สร้างสรรค์ข้อมูลถูกต้องและคุณภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนความเข้าใจในการแก้ปัญหายาเสพติด
โดยยึดยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านสองแสนเม็ดค่ะยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเม็ดเป็นของกลางที่ทหาร
ละครดวงใจเทวพรหมขวัญฤทัยเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงโทษภัยของยาเสพติดที่มีต่อชุมชนและผลกรรมของผู้ค้ายาช่วยสร้างความตื่นตัวให้กับสังคม และได้มอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จำนวน สิบ ราย โล่เชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน สี่ รายเพื่อมอบให้กับทายาทของผู้เสียสละ นี่คือแบบอย่างของบุคคลและองค์กรที่ควรค่าแก่การเชิดชูในความทุ่มเทเสียสละเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดที่พวกเราทุกคนขอชื่นชมด้วยความจริงใจ ปัญหายาเสพติดไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งและเป็นเรื่องที่ต้องมีการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อร่วมมือการต่อสู้และเอาชนะปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไป ร่วมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด